โอ้ไม่งั้นก็นึกว่าคนกรี๊ดเรา โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญพบกับพี่คชาต่อเลยนะคะขอบคุณค่ะไปแล้วนะ
ของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ ขอเสียงดังๆรอบหนึ่งเนอะ อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไป เป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้ แค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่ที่ยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เขาหัวใจของเธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา ได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของจริง เพียงเท่านั้น ต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมายด้วยกันฮะเพราะของปลอมอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉัน ที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เงาวันใดที่เธอไม่เหงา แม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา ก็ได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง ว้าวว้าว คือของของเธออย่างฉันใช้กับเธอเท่านั้นแล้วตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ต้องแพ้คนอย่างเขา วันไหนที่เธอไม่เหงาฉันเข้าใจออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา ก็แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ ก็เป็นแค่ของที่ทำเลียนแบบ เลียนแบบ ของ จริง ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อน ขอชี้แจงแถลงไขก่อนทำไมตะกี้คชาเดินขึ้นมาเร็วใช่ไหมครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตวันนี้มีโอกาสเดียวเท่านั้นนะคือโอกาสตะเกียที่คชาจะได้ยืนคู่น้องเนส นอกนั้นไม่มีนะผมบอกตรงๆเพราะผมเป็นได้แค่ของเลียนแบบ โอเค หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักฮะแนะนำตัวอีกทีหนึ่งครับชื่อคชาครับจาก True Fantasia ฮะ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณเรโซน่ามากครับที่เชิญพวกเราศิลปินจาก True Fantasia ขึ้นมามอบความสุขให้ทุกๆคนในวันนี้และความสุขในวันนี้มันยังไม่หมดฮะ เพิ่งเลยบ่ายสองมาได้ ไม่นานเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามันยังไม่สายเกินไปฮะสำหรับเพลงเพลงนี้ครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมเองฮะบ่ายสองเดี๋ยวไปฟัง